ทางก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ไม่ได้มัดนะครับ ไปถึงจะครบหรือเปล่าไม่รู้นะครับฟังเจ้าของไร่ที่นะ <laughs> ก็ต้องไปถึงทางใหญ่ก็ต้องจอดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยังขนกันอยู่สองคนอยู่นะครับผม หนึ่งร้อยสิบหกก้อนนะครับสองคันนะครับก็ตกคันละเอ้ยตกก้อนละสี่บาทนะครับผมก็คูณเอาเนาะก็ได้มา กี่บาทล่ะนะครับ โอ้ ถ้าขับคันเดียวนะครับผมไม่ไม่เบรกเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามอนพอขับตามหลังเขาแล้วมองเห็นมันโยกมากมันก็ หยอดไปตาม เขานะครับ <laughs> โอ้ เออเออ โอ้ สำรวจก่อนนะครับผมน่าจะเป็นแถวๆนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ตรงไหนนะผมก็ไปตามเขานะ <laughs> ตอนนี้ก็หาบ้านเจ้าของฟางนะครับผม ต่างคนต่างไม่รู้จักนะครับ <laughs> โอ้นี่แหละบ้านนี้แหละมั้งเนี่ย บอกว่ามีควายอยู่หน้าบ้านนะ โอ้ ไม่เคยมานะครับผม ต้องยอมรับเลยว่าผมไม่เคยมานะครับ ถ้าผมมาทิ้งไว้ผมหาทางกลับบ้านไม่เจอนะเนี่ย ถ้าแบบ ไม่รู้ข้างนอกนะครับถ้า ปิดตาแล้วมาปล่อยไว้นะ น่าจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะครับผมจริงๆด้วยนะครับ โอ้โยกโยก อ๋อนะครับผม ถึงที่เป็นที่เรียบร้อยใกล้นะครับไม่ไกลเลยนะครับผมถ้าตีระยะทางไปก็ กิโลก็กว่าสองกิโลประมาณนี้นะครับ เอานะดับ ดับไปเลยนะครับผมนะ เอานะครับ เดี๋ยวจะเอาคันนี้ลงก่อนนะครับผม ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อยตัวน้อย ตัวน้อย ตัวน้อย โอ้ เดี๋ยวนะผมเดี๋ยวเอาลงเลยนะครับ โอ้ฟางเก่าใหญ่ก็เลยเยอะนะครับผม แรงก็ชอกอัดประดงก็แล้วก็เออชอก ก็ตดา จีเป็นแรงว่าด่าว่า
ตกระบอกแกมเรือกเลย
แล้วมันใจมั้ง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ